สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วนะครับกับ CHECKCHECKเช็คให้พร้อมก่อนพบแพทย์ในวันนี้โอ้โหพี่ดา
ค่ะ ยังไงคะ
รออยู่ข้างบนนี้เต็มเลย
เป็นไงตื่นตาตื่นใจไหม
ตื่นตาตื่นใจสิเพราะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงกับเรื่องทำหมันนั่นเอง
<laughs> ใช่ค่ะ วันนี้นะคะจะพูดคุยเรื่องของการทำหมันหญิงนะคะ กับคุณหมอ คุณหมออยู่ตรงนี้เรียบร้อยค่ะ กับคุณหมอพรศรีนิรันดร์สุขนะคะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
คุณหมอ
ค่
ค่ะ
สวัสดีค
ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
รับสวัสดีครับคุณหมอ
ค่ะ คุณหมอติ๊ก
ค่ะ
ค่ะ วันนี้จะมาพูดคุยกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ คุณหมอ การทำหมันเขาทำกันยังไงคะ
การทำหมันจริงๆคงมีแบ่งเป็นสองอย่างนะคะ ก็คือหมันหญิงกับหมันชายนะคะ
ครับ ครับ
อืม
ในส่วนของการทำหมันหญิงอะค่ะ ก็จะเป็นการผูกตัดที่ท่อนำไข่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ทั้งสองข้างเพื่อตัดทางเดินที่อสุจิกับตัวไข่จะไปเจอกัน
อืม
อ
อ๋
นะคะ
ื
ค่ะ
อ
ม ค่ะ
ยกตัวอย่างขอภาพด้วยค่ะอ่าเราเห็นอยู่
อ่ะขอภาพ ขอภาพ
ค่ะ
ตรงกลางนี้ละ
อ่ะมา
นี่นะคะ
ค่ะ ก็จากถ้าดูจากในรูปอะค่ะ ตรงกลางนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นส่วนที่เป็นตัวมดลูกนะคะ ด้านด้านปีกสองข้างค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นตำแหน่งที่เป็นท่อนำไข่นะคะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งปกติการปฏิสนธิก็จะเกิดได้จากตรงบริเวณท่อนำไข่ค่ะ
อ่
ฮะ
นั้นเราก็จะทำการผูกแล้วก็ตัดตัวท่อนำไข่
า
อ๋อ
ทั้งผูกทั้งตัด
ทั้งผูก
คือ
เลย
ทั้งตัดเลยใช่
ผูกเนี่ยคุณหมอขออนุญาตนะครับอย่างนั้นขอถามเลยถ้าผูกเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าเปลี่ยนใจผู้หญิงคุณหมอคะอยากมีลูกแล้วค่ะก็แค่ไปคลายปมอย่างนี้แหละครับ
จริงๆไหมที่เราใช้จะเป็นพวกไหมละลาย เพราะฉะนั้นจริงๆพอเราผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยอะค่ะ
ครับ
ในส่วนที่เป็นไหมมันก็จะหายไปแล้วค่ะ
ค่ะ อืม
มันก็จะกลายเป็นตำแหน่งที่ไม่ต่อเนื่องกัน
อ๋
ค่ะเวลาเราแก้เราก็
อ๋อ
อ
ต้องจัดการให้ตรงตำแหน่งที่มันไม่ต่อกันตรงท่อนี้มาเชื่อมต่อกัน
มาต่อกัน
อ๋อ
ค่ะ
ทีเนี้ยค่ะ ด้วยความที่เดี๋ยวนี้การคุมกำเนิด ก็คือมีทั้งการทานยาคุม หรือว่าการฝังยาคุม ซึ่งก็ทำให้ไม่มีการตั้งครรภ์แบบนี้ค่ะ
อืม
กับการทำหมันเนี่ยเดี๋ยวนี้อันไหนนิยมมากกว่ากันคะ
จริงๆคงขึ้นอยู่กับในแต่ละปัจจัยของคนไข้หรือครอบครัวในแต่ละท่านนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยในกลุ่มคนไข้ที่ไม่ต้องการที่จะมีบุตรแล้ว หรือมีโรคประจำตัวบางอย่างที่ไม่ควรจะใช้ฮอร์โมน
อ๋อ
คนไข้กลุ่มนี้ก็จะเลือกที่จะทำหมันนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาทานยา
ค่ะ
ไม่ต้องมามีปัจจัยเสี่ยงเรื่องการใช้ฮอร์โมน ในอีกกลุ่มหนึ่งก็คือในกลุ่มคนไข้ที่ยังอายุยังน้อยนะคะ ต้องการการคุมกำเนิดในระยะที่ยาวนะคะ แต่ว่ายังไม่มั่นใจว่าจะไม่มีบุตรหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นการคุมกำเนิด
ฮะ
แต่เราเลือกการคุมกำเนิดที่เป็นการคุมกำเนิดที่ออกฤทธิ์ได้ยาวนาน แล้วก็สามารถเมื่อหยุดยาสามารถกลับมามีความสามารถในการตั้งครรภ์ได้ตามปกติ
อื ม มีลูกได้ อ๋อ ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ทีนี้ค่ะ หลายๆคนถ้าเกิดว่าตัดสินใจแล้วนะคะว่าอ่ะอยากจะทำหมันหญิงและผู้หญิงอยากทำหมันและวันนี้ค่ะ เรามี วี ที อาร์ ให้ดูนะคะว่าขั้นตอนนะคะในการเตรียมตัวแล้วก็ขั้นตอนในการทำหมันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ฮ่าฮ่า สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีพี่ดาพี่แขด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาจำลองเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับและอยากทำหมันดูซิว่าเขาจะทำยังไงมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับวันนี้ผมมีไกด์นะครับเป็นสาวสวยนางพยาบาลนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวค่ะ
ชื่อนิวสวยมากเลยนี่อันนี้สวยเป็นดาวเป็นดาวนางพยาบาลที่นี่เลยป่ะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นดาวไม่ใช่ดาวซินโดรมนะคะโอเคค่ะ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
<laughs> ดาวประจำแผนกนะคะคุณเบิร์ต
อ๋อ ผมเบิร์ดฮะพี่นิวคืองี้ครับผมวันนี้อยากจะมารู้ว่าการทำหมันเนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้าง
โอเคค่ะ ขั้นตอนก็คือง่ายๆเลยค่ะ ลงทะเบียนประวัติผู้ป่วย ซึ่งตอนนี้มันง่ายมากๆ โดยการลงทะเบียนออนไลน์ใน Google
อ๋อมีออนไลน์แล้ว
ใช่ถูกต้องค่ะ ลงใน Google Search ได้เลยว่า รามาธิบดีทำบัตรโรงพยาบาลรามาธิบดีก็สามารถได้เลขที่บัตรโรงพยาบาล โทรมาทำนัดหมาย แล้วก็พอได้มีนัดหมายก็มาตรวจตามนัดได้เลยค่ะ วันนี้คุณเบิร์ตมาทำหมันแล้วถูกต้องไหมคะ เป็นผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ
เป็นผู้หญิงลูกดกมากเลย
โอเคค่ะ ลูกดกแล้วตัดสินใจจะทำหมันแล้ว
แฟนขยันขยัน
ได้เลยค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ครับ
พอคุณเบิร์ตมาถึงที่นี่นะวันนัดนะคะ ก็จะถึงที่ชั่งน้ำหนักวัดความดันให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดินมาที่สอเสือหนึ่งตรงนี้ได้เลยค่ะ
อ่ะ อ่าสมมติ
ตรงนี้มาเพื่อลงทะเบียนประวัติผู้ป่วยนะคะ พยาบาลสาวสวยอีกหนึ่งท่านเห็นไหมไม่ได้สวยแค่คนเดียวนะคะคนสวย
อ่า ตอนแรกว่าจะเป็นเนื้องอก
ตอนนี้เป็นอะไรดีคะเนื้อคู่บ้าบอ
เนื้อคู่อุ้ย
พอลงทะเบียนเสร็จคุณเบิร์ตสามารถนั่งรอที่เก้าอี้สีเทาๆด้านโน้นได้เลย ตรงไหนก็ได้ที่ว่าง
อ๋อครับ
เพื่อรอคุณหมอเรียกเข้าตรวจอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวเชิญคุณเบิร์ตนั่งรอที่หน้าห้องเบอร์สิบได้เลยค่ะ
อ่า อ๋อนี่ห้องเบอร์สิบโอเคครับ
ใช่ค่ะ
ดี
นั่นแน่มีการส่งไม่ได้นะคะ คุณเบิร์ตค่ะ
<laughs> นิดนึงฮะนิดนึง
นั่งรอแถวนี้ได้เลยเดี๋ยวพี่พยาบาลเรียกอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เชิญคุณเบิร์ตเข้าห้องตรวจเบอร์สิบได้เลยค่ะ
อ๋อครับ หน้าคุ้นๆว่ะ ฝาแฝดด้วยวะเนี่ย เอาดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบค่ะคุณเบิร์ตไม่ใช่แฝดค่ะนิวเองใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อนิวเองเหรอฮะ
คุณเบิร์ตเชิญนั่งได้เลยค่ะ
อ๋อครับ
ซึ่งคุณหมอจะทำการซักประวัติคุณเบิร์ตนะคะ เพื่อที่จะประเมินว่าคุณเบิร์ตต้องการมาทำหมันจริงๆแล้วหรือเปล่านะคะ หลังจากตรวจเสร็จ พอคุณหมอตรวจซักประวัติทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จคุณเบิร์ตนั่งรอที่ด้านหน้าที่เดิม
ครับ
ตรงแถวเก้าอี้สีเทาที่เดิมได้เลยค่ะ เดี๋ยวพยาบาลจะเรียกให้คำปรึกษาอีกทีหนึ่งนะคะ
นะ
คุณเบิร์ต
ครับ
เชิญได้เลยค่ะ
ได้ครับอ๋อตรวจตรงนี้ไปรอ
ค่ะ ข้างหน้าอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เจอกันอีกแล้ว
พี่นิวปะเนี่ย
ใช่ค่ะ พี่นิวเองค่ะ คุณเบิร์ตเจอคุณหมอแล้วใช่ไหมคะ
เจอแล้ว
โอเคค่ะ อย่าทำหน้าตกใจแบบนั้นสิ
ทำไงต่อฮะ
อ่าต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการรับบัตรนัดที่สอเสือสี่ของเราค่ะคุณเบิร์ตเชิญเดินตามพยาบาลสอเสือสี่นะคะ
อ๋อครับ
เป็นด่านสุดท้ายที่คุณเบิร์ตจะเจอเพื่อ รับบัตรนัด คุณเบิร์ตจะมีการเจาะเลือดวันนี้นะคะ เป็นการเจาะเลือดดูพวกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ต่างๆนะคะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ผลเลือดจะออก คุณหมอเป็นคนดูผลเลือดให้นะคะ แล้วก็ถ้าผลปกติดีทุกอย่าง คุณหมอโทรศัพท์แจ้งผล คุณเบิร์ตสามารถมาทำหมันได้เลยนะคะหลังเที่ยงคืน
อืม
งดอาหารและน้ำเปล่า พยาบาลใช้คำว่ากลืนได้แค่น้ำลายตัวเอง
เราต้องเอ่อเคลียร์พวกเขาเรียกว่าอะไรนะฮะตรงนี้ไหมฮะ
อ๋อ ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะคุณเบิร์ต ไม่ว่าจะเป็นขนข้างล่างหรือขนที่บริเวณหน้าท้องนะคะ
ครับ
ไม่ต้องโกนไม่ต้องทำอะไรมาเลยนะคะคุณเบิร์ต
อ๋อไม่ต้อง
ใช่ค่ะ ซึ่งทางโรงพยาบาลไม่ได้โกนนะคะ คุณผู้ชมไม่มีการโกนขนนะคะใช่ค่ะไม่ต้องโกนก็ได้ค่ะ
อ๋อไม่ต้องก็ได้อ๋อครับ
คุณผู้ชม
รับใบนัดอะไรเรียบร้อยปั๊บ
ใช่ค่ะ คุณเบิร์ตก็ไปชำระเงินเจาะเลือดได้เลยที่ชั้นหนึ่ง
อ๋อครับ
ค่ะ
และแล้วก็มาถึงวันนัดแล้วนะครับเราจะมาที่ห้องแผนกผ่าตัดนะครับเจ้าหน้าที่จะให้ผมอะครับเข้ามาเปลี่ยนชุดผ่าตัดก่อนนะครับก็คือจะมีชุดอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่แมสมาแล้วก็ใส่หมวก พอแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเดินทางออกไปอีกห้องหนึ่งนะครับเราเข้ามาทางนี้เราจะห้องไปแผนกผ่าตัดแล้วนะครับเป็นห้องที่จะต้องปลอดเชื้อนะฮะสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่ส้มค่ะ
พี่ส้มผมพร้อมแล้วครับครับ
เดี๋ยวได้ค่ะ เดี๋ยวเชิญทางด้านนี้เลยนะ
ได้ฮะ พี่ส้มเอาไม้มาถูมันเหนียวอ่ะ
อันนี้มันเป็นพรมดักจับฝุ่นค่ะคุณเบิร์ต
อ๋อโอเคครับพร้อมครับ
เชิญครับ
ครับแป๊บนึงได้ไหมหนุกดิ
ที่นี่เป็น
<laughs> ไปครับไปไป
เชิญครับ
ว้าว แล้วเอางี้ดีกว่าพี่ส้ม
ครับ
ผมอยากรู้ผมว่าคนดูก็อยากรู้
โอเค
วิธีการแบบมันทำทำยังไงแบบ
ได้ครับ
สมมุตินะผมมาแล้วผมเป็นคนไข้แล้วผมอยู่บนเตียงแล้ว
โอเค นอนรอที่เตียงเลยไหม
นอนเลยไหมฮะ
ได้ไหมโอเคครับอ่ะทางนี้ครับ
ได้ฮะนอนเลยนะ ทางนี้เหรอครับอ๋อโอเคครับไม่เคยทำ
ทางนี้ครับ
ครับ
ปกติแล้วเราจะมีถุงเท้าสวมให้คนไข้ทั้งสองข้างนะคะ หลังจากที่คุณเบิร์ตนอนไปแล้ว จะมีวิสัญญีแพทย์ ให้ยาระงับความรู้สึกทำให้คนไข้หลับไปนะ
อันนี้อะไรครับพี่ส้ม
เขาเรียกว่าที่วางแขนภาษาอังกฤษเรียกว่า arm board ค่ะ วางแขนของคนไข้ทั้งสองข้างเวลาทำผ่าตัด
แล้วรัดรัดรัดไหมครับ
อ่าความจริงเราต้องมีผ้ารัดตรงนี้กันแขนคนไข้หล่นจากเบาะอันนี้ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ว่าการคนไข้เปลี่ยนใจนะ
ไม่ใช่ค่ะ
เปลี่ยนใจไม่ทันแล้วเอออะไรไม่ได้นะอันนี้เป็นเป็นที่กล่องใส่น้ำยาเหรอครับพี่ส้ม
ครับ เป็นภาชนะสำหรับใช้น้ำยาในการฟอกหน้าท้อง
ภาชนะ
เพื่อให้หน้าท้องของเราสะอาดปลอดเชื้อมากที่สุดค่ะ
อ่า
อันนี้ใส่ถุงมือเสร็จแล้วนะคะ
ครับผมแสบไหมครับพี่ส้ม
ไม่แสบครับ
ไม่แสบเนาะ
ไม่แสบเลย
จะแสบได้ยังไงหลับไปแล้วลืมไปเลย
เราจะวางลงบริเวณที่สะดือนะคะ เราจะสครับแบบนี้นะคะ ถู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 ที่บริเวณเราจะลงมีดประมาณสามนาทีนะคะ
โอเคทำความสะอาดแล้วพร้อมผ่าเลยใช่ไหมครับพี่ส้ม
พร้อมผ่าครับ แต่ก่อนผ่าเดี๋ยวพี่ส้มขอเพ้นน้ำยาก่อนนะ
เอ้าก็เทตะกี้ไปแล้วรอบนึงไงครับ
เราต้องเพ้นอีกครับ
โอ้โหน้ำยาเดิมอะครับ
อ่า เป็นอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้เรียกว่าเบตาดีนนะคะ
น้ำยาเบตาดีนเหมือนน้ำยาที่ทาแผลทั่วไปป่ะครับ
ใช่ครับ
อ่า
ถ้าเป็นหมันแห้งเราจะทาบริเวณเหนือหัวหน่าวนิดนึงนะ
ครับผม เห็นนะเห็นกล้ามหน้าท้องผมแล้วเซ็กซี่ใช่ไหมครับหัวเร้อนนะ
เซ็กซี่มากครับ
ครับหืม มันแดงขนาดนี้เลยเหรอพี่ส้มรู้สึกมันจะไหลไปทางขวาผมแล้ว เอ้ยอาจอยู่เหรอเอ้ยโทษโทษโทษ
โอเคครับ เพ้นเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นจะเป็นการปูผ้านะคะ หลังจากนั้นทีมผ่าตัดก็จะเริ่มทำการผ่าตัดให้นะคะ
เวลาลงมีดนี่ลงจุดไหนครับ
เราจะลงมีดลงผ่าตัดบริเวณเหนือหัวหน่าว
หัวหน้าแถวแถวนี้
ใช่ครับบริเวณนี้เลยความยาวประมาณ สองถึงสาม เซน
ผ่าเสร็จแล้วยังไงต่อฮะ
ก็จะพาไปอยู่ที่ห้องพักฟื้น จะอยู่ที่ห้องพักฟื้นประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เมื่อคนไข้เนี่ยอาการใกล้เคียงกับภาวะปกติแล้ว จะส่งกลับบ้านได้เลยครับ หรือว่าถ้าเป็นคนไข้ที่นอนโรงพยาบาล ก็จะส่งกลับที่หอผู้ป่วยเหมือนเดิมครับ
อ๋อเข้าใจแล้วฮะ
ครับผม
อันนี้ก็คือเสร็จขั้นตอนแล้วสมมติแล้วพี่ส้มสนใจจะเช็ดให้ผมไหมครับเปียก <laughs> ผมรออยู่นะพี่ส้ม จริงๆพี่ส้มพูดไปเช็ดให้ผมไปก็ได้แล้วเนี่ย
ได้ครับ
ครับผมโอ้วันนี้นะครับได้มาเรียนรู้ขั้นตอน process การทำหมันนะครับตั้งแต่ต้นขั้นตอนแรกยันขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับแล้วก็ได้มาทำความสะอาดท้องกับสะดือฟรีด้วยนะฮะโอ้ขอบคุณมากเลยพี่ส้มให้ความรู้ผมนะฮะขอบคุณมากเลยครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะฮะ
ครับผม ครับผมยินดีครับ
โอ้น่ารักนะฮะนางพยาบาลโรงพยาบาลรามาธิบดี
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้โหไม่ได้เห็นขั้น
ค่ะ
ใช
ตอนนะ นี่พล
่
ค่ะ
นี่ยังไม่มีโอกาสได้ทำหมันเลยไม่รู้ว่าวิธีการอ่ะขั้นตอนทำยังไงบ้างวันนี้น่าสนใจมากๆ แล้วเวลาพักฟื้นนะอย่างที่บอกว่าหนึ่งหนึ่งวันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างนั้นมันต้องมีความระวังอะไรเป็นพิเศษกระโดดได้ไหมไปออกกำลังกายเลยหรือ้เปล่าหรือยังไงคะ
โอ
ค่ะ จริงๆ เนื่องจากการผ่าตัดเป็นการผ่าตัดเพียงตรงตำแหน่งที่เป็นท่อนำไข่นะคะถ้าถ้ามีการผ่าตัดทำได้ง่าย
ค่ะ
ไม่ได้มีจุดเลือดออกอะไรที่ผิดปกติหรือระงับเรื่องเลือดออกได้เรียบร้อยดีอะค่ะ พอฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยสามารถทานอาหารได้ตามปกตินะคะ ลุกเดินได้
ค่ะ
อาจจะมีเรื่องอาการเจ็บระบมที่แผลก็ใช้เป็นยาทานก่อนก็ได้สำหรับการระงับปวด
ค่ะ
หรือถ้าปวดเยอะก็จะเป็นช่วง หนึ่งถึงสอง วันแรกค่อยใช้เป็นยาฉีดในช่วงที่ยังที่อยู่โรงพยาบาล
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันจะมีอาการหน่วงๆที่หน้าท้องไหมหรือว่ายังไง
อาจจะมีอาการหน่วงได้ค่ะนี่เป็นอาการที่คนไข้มักจะบ่นบ่อยๆว่าเออมีอาการหนึ่งก็คือเจ็บที่แผลสองก็คือมีอาการปวดบีบๆหรือหน่วงๆอยู่ที่ท้องน้อย
อาการเหล่านี้มันจะหายไปในระยะเวลานั้น
ค่ะ จะค่อยๆดีขึ้นค่ะในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์จะค่อยๆน้อยลง
อ๋
อ่า
ค่ะ
อ
เอาละฮะเมื่อกี้เราได้รู้การทำหมันของผู้หญิงไปละ
ค่ะ อืม
ตอนนี้ครับคุณผู้ชม
ค่ะ
เรามาดูในฝั่งของผู้ชายกันบ้างดีกว่าครับ
อืม
ปกติการทำหมันชายเนี่ยเป็นหัตถการที่โดยส่วนใหญ่เนี่ยทำโดยการฉีดยาชาเฉพาะที่นะครับ แพทย์เราก็จะทำการหาว่าท่ออสุจิเนี่ยอยู่บริเวณไหนนะครับเราก็จะฉีดยาชาเข้าไปที่บริเวณผนังถุงอัณฑะบริเวณนั้นนะครับแล้วก็จะคลำ ตำแหน่งของท่ออสุจินะครับแล้วก็จะเปิดแผลเล็กๆเข้าไปนะครับเราก็จะใช้อุปกรณ์พิเศษเนี่ยในการเข้าไปหนีบท่ออสุจิออกมานะครับพอเราได้ท่ออสุจิที่ชัดๆแล้วเนี่ยเราก็จะทำการผูกแล้วเราก็จะตัดท่ออสุจิให้มันแยกออกจากกันนะครับหลังจากนั้นก็จะปล่อยท่ออสุจิกลับเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำหมันชายโดยย่อนะครับโดยสังเขปนะครับ
คุณหมอครับการเตรียมตัวในเรื่องของการทำหมันนะคะผู้หญิงเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับเมื่อกี้แต่ในส่วนของผู้ชายเนี่ยคล้ายกันไหมครับ
ก่อนที่จะทำหมันชายเนี่ยอยากให้คนที่สนใจจะทำหมันชายเนี่ยมีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการทำหมันชายก่อน การทำหมันชายเนี่ยเป็นวิธีการคุมกำเนิดวิธีหนึ่งนะครับที่เหมาะกับผู้ชายหรือคู่แต่งงานที่คิดว่าไม่ต้องการจะมีลูกแน่ๆแล้ว การทำหมันชายเนี่ยเป็นการคุมกำเนิดที่ทำเสร็จแล้วมันจะยังไม่หมันทันที มันจะต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อยประมาณสัก สองถึงสาม เดือน เพื่อให้ตัวอสุจิที่ค้างอยู่ออกให้หมดก่อน หลังทำหมันชายเราจะต้องนัดมาตรวจอสุจิอีกประมาณสัก สองถึงสาม เดือน เพื่อ confirm ว่าเป็นหมันแน่นอนแล้ว เดิมคนไทยก็อาจจะมีความเชื่อว่าการทำหมันชายจะส่งผลต่อสมรรถภาพทางเพศ หรือบางคนเชื่อว่าการทำหมันชายแล้วเนี่ยทำให้ไม่สามารถทำงานหนักได้ อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ เพราะว่าการทำหมันชายเนี่ยเป็นการเข้าไปผูกแล้วก็ตัดท่ออสุจิเฉยๆ เราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับอวัยวะอย่างอื่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของอัณฑะในการสร้างฮอร์โมนเพศชายก็จะยังมีอยู่เหมือนเดิม ในแง่ของสมรรถภาพทางเพศ อารมณ์ทางเพศ ความต้องการทางเพศหลังทำหมันชายเนี่ยก็จะเหมือนเดิม
ก็วันนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับการทำหมันชายแล้วนะคะต้องขอขอบคุณคุณหมอเปรมสันสังคุ้มมากๆเลยนะคะ
ครับ
ที่มาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับการทำหมันชายให้เราได้ทราบกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วสังเกตนะคุณผู้ชมสังเกตว่าคุณหมอทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นทำหมันหญิงหรือว่าทำหมันชาย จะพยายามพูดบ่อยๆเลย แล้วก็บอกว่าให้เราเนี่ยเช็คให้มั่นใจก่อนว่าก่อนจะทำหมันเนี่ยเราอะอยากจะมีลูกต่อหรือเปล่าหรือยังไง อันนี้ค่ะคุณหมออธิบายเพิ่มเติมสักนิดนึงว่าทำไมต้อง
ครับ
checklist ว่าเราต้องมั่นใจแล้วว่าเราไม่อยากมีลูกแล้ว
เนื่องจากว่าเวลาเราคุมกำเนิดด้วยการทำหมันนะคะจริงๆมันเป็นการคุมกำเนิดแบบถาวรเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำเนี่ยเรามักจะพูดกันว่าถ้าเราทำหมันเราไม่ทำเผื่อแก้
ค่ะ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราทำก็คือทำไปเลย
ค่ะ
เวลาเราแก้เนี่ยต่อให้เป็นหมันหญิงเองก็มีปัจจัยแวดล้อมความยากมันก็ยากกว่านะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าการต่อหมันเข้าไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะสำเร็จมันก็ไม่ได้ง่ายนะคะเนาะมีโอกาสที่ต่อแล้วก็จะไม่สำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะคะ
อืม
อีกอันนึงก็คือหลายๆครั้งบางทีคนไข้ที่ยังอายุไม่มากหรือไม่มั่นใจนะคะตัดสินใจมาทำหมันมันก็มีการศึกษามาแล้วว่าหนึ่งในสี่ของคนไข้โดยทั่วไปที่มาขอทำหมันเนี่ยทำไปแล้วนะคะก็มีความรู้สึกรู้สึกแย่หลังทำด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นการพูดคุยกันเตรียมตัวก่อนที่จะทำเนี่ยเพื่อ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
make sure ว่าเออเราอยากจะทำหมันจริงๆก็คงเป็นเรื่องสำคัญซึ่งจริงๆเรามีคนไข้มีทางเลือกอื่นๆให้เลือกแต่เพียงแต่คนไข้ยัง
อืม
ครับ
ไม่รู้อย่างเช่นอยากคุมกำเนิดไม่อยากทานยาแต่จริงๆแล้วเรามีวิธีการคุมกำเนิดวิธีอื่นๆที่
ครับ
อืม
คุมได้นาน
ค่ะ
ไม่ต้องทานยาด้วย
ใช
อืม
นะคะอ่ะอันนี้อาจต้องคุยกับคนไข้ให้คนไข้ได้ทราบถึงทางเลือกอื่นๆ
่
ค่ะ
นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะเพื่อที่คนไข้ได้ตัดสินใจบนบนพื้นฐานของข้อมูลที่
อืม
มากพอที่คนไข้จะเลือกได้นะคะ
อืม ค่ะ อ่า วันนี้สำหรับใครที่ตัดสินใจนะคะ ว่าอยากจะไปทำหมันนะคะ อย่างแน่นอนคือคุณหมอบอกต้องคุยกันก่อน
ใช
ในค่รอบครัว ถ้ายังไม่รู้ปรึกษาคุณหมอนะคะ แล้วค่อยกลับไปตัดสินใจด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ถูกต้องอ่ะเพราะว่าถ้าทำไปแล้วปุ๊บเนี่ยตอนทำอ่ะไม่เท่าไหร่แต่ตอนแก้เนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะกลับมามีลูกได้
ค่ะ มันยาก
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
นะครับส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณ
มากเลยนะ
ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ค่
ขอบคุณมากเลย
ค่ะ
ะขอบคุณ
นะครับสำหรับความรู้เกี่ยวกับเรื่องทำหมันในวันนี้นะครับและอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทางช่อง Rama Channel ด้วยนะครับ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ติดตามได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ กับเช็คเช็คเช็คให้พร้อมก่อนพบแพทย์สวัสดีค่ะ
เช็คเช็คเช็คให้พร้อมก่อนพบแพทย์ สวัสดีครับ